เริ่มเลยนะ
เอาเอา
บินช่วงนี้ช่วงนี้บินบ่อย
เอาเป็นไงพี่วิน
ครับ
ได้นอนบ้างไหมเนี่ย
เราอยู่ เดือนนึงเราอยู่เมืองไทยกี่วัน
บิน
เออ
บินเป็นนกเลยครับช่วงนี้ก็คือเวลานอนคือนอนบนเครื่องอย่างเดียวครับผมอย่างล่าสุดเนี่ยไปเกาหลีไปงานที่เกาหลีมาเสร็จเนี่ยเราก็บินกลับมาถึงประมาณแบบสี่ทุ่มแล้วและอีกเช้านึงแบบตีห้าเราก็ต้องออกไปบินไปออสเตรเลียต่อ
อืม
ก็เรียกว่าใช้ชีวิตบนเครื่องช่วงเวลานี้ไม่ค่อยได้อยู่ไทยครับผม
อันนี้คือไปทำงาน
ไปทำงานหมดเลยครับ
อ่า
เดือนนี้ก็จะบินเยอะมากๆจริงๆเดือนนี้ไปประมาณห้าห้าถึงหกประเทศได้
เออจริงๆมันปรับตัวยังไงบ้างกับการที่ต้องเตรียมตัวบินในแต่ละประเทศในแต่ละงาน
time zone ก็ไม่เหมือนกัน
คือปรับตัวยังไงอะครับจริงๆผมว่ายังปรับไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเราบินไปด้วยความที่เหมือนเราได้นอนบนเครื่องเยอะแต่ว่าเราลงไปเรายังมีความเหนื่อยอยู่ดีอะไรเงี้ยครับเราก็พยายามพยายามนอนเยอะๆพอมีมีช่วงเวลาที่เราได้พักเราก็พยายามพักให้มากที่สุดเลยครับ
ในแต่ละงานเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างที่ต้องศึกษางานยังไงบ้างเพื่อไปถึงปุ๊บทำงานเลย
อ๋อถ้าเป็นด้านถ้าเป็นด้านการทำงานเนี่ยคือเราเราพร้อมอยู่แล้วเราเตรียมพร้อมอยู่แล้วเรารู้ detail ของการทำงานเนี่ยณอีเวนต์นั้นๆหรือว่าณงานนั้นๆที่เราต้องไปทำอยู่แล้วครับผมแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของร่างกายเนี่ยบางทีมันเรื่อง time zone ที่มันเวลามันเปลี่ยนเนาะอย่างสมมุติเราแบบเฮ้ยนอนมาแล้วถึงเอามืดอีกแล้วนอนอีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยครับผมก็พยายาม
มีแบบว่า
มันมันเป็นถึงขั้นแบบป่วย
ใช้ชีวิต
เออ
หรืออะไรอย่างนี้เลยไหมแบบว่าแบบไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ย
ยังเลยครับยังยังดีอยู่ครับ
แต่ว่า jet lag jet lag บ้างเนาะ
และอาการ มี
jet lag มีบ้างครับแน่นอนเลยครับ
มันเป็นอาการยังไงบ้างเวลาแบบต้องบินไปถ้าไปปารีสหรือไปอิตาลีหรืออะไรอย่างเงี้ย
คือผมว่ามันเป็นเรื่องของ time zone มากกว่าที่มันไม่ตรงกันครับคือบางทีอย่างที่เราเคยไปอย่างนิวยอร์กเนี่ยครับผมคือเราไปถึงที่นิวยอร์กปุ๊บเราลงเครื่องปุ๊บเนี่ยเราทำงานเลยทั้งที่จริงๆคือมันคือแบบตีหนึ่งตีสองของที่ไทยแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ต้องลงไปแล้วเราก็แต่งหน้าทำงานเลยอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็อาจจะแบบเหนื่อยแล้วเราก็พยายามฝืนเพื่อที่จะได้ปรับให้ตรงกับ time zone ของแต่ละประเทศ
อืมอืมแล้วจริงๆมันปรับได้ไหม
ปรับได้ไหมแต่ผมว่ามันต้องใช้เวลาของผมบางทีมันไปแต่ละประเทศแล้วมันแบบว่าช่วงเวลาอย่างอยู่แบบสองคืนอย่างเงี้ยตอนนั้นไปนิวยอร์กอยู่แค่สองคืนอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือปรับไปปุ๊บแล้วก็ต้องปรับกลับแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ส่วนส่วนตัวรู้สึกว่ามันเหนื่อยเกินไปไหมครับหรือว่า
โอ้ยังไหวครับยังไหวครับยังไหวยังไหวได้เลยครับ
เอ้ ย
จริงๆมีคิดไหมว่าเราอยากไปถึงปุ๊บอยากจะอยู่ยาวสักเป็นห้าวันหน่อยไม่ใช่สองวันแล้ววันที่สามบินกลับอีกยังไม่ได้เที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> คือคือมันแล้วแต่โอกาสแล้วก็งานตารางงานของเรามากกว่าครับคือถ้าเกิดว่าตารางงานเนี่ยมีงานทั้งหมดสามวันอะไรเงี้ยแล้วก็จะอยู่นานหน่อยครับผมแล้วก็บินไปอีกประเทศหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดงานแค่วันเดียวเราก็จะพยายามไม่ได้เสียเวลากับประเทศนั้นมากเพราะเราต้องไปทำงานอื่นต่อ
อืมชอบไหมชอบบินไหมชอบอยู่บนเครื่องไหม
<laughs> ก็ ก็เหนื่อยนิดนึงแต่ว่าก็สนุกดีเป็นเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆเรื่อยๆที่เราได้ไปเจอแต่ละประเทศครับ
เป็นยังไงบ้างหลายคนมองว่าเราก็ไปเจอคนดังครั้งนี้เราก็เป็นคนดังไปเจอคนดังมันมีความรู้สึกยังไงบ้าง
ครับ ก็ดีใจครับเพราะว่าจริงๆคือเราก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเราจะมีโอกาสได้เจอเอ่อเซเลบริตี้ของต่างประเทศเนาะเราได้แต่ติดตามเขาอย่างผ่าน media ผ่านสื่ออย่างเดียวเลยอะไรเงี้ยพอมีโอกาสได้ไปเจอ ตัวเป็นๆคนจริงๆเราก็ตื่นเต้นเหมือนกันเราก็โอ๊ยไม่รู้จะเริ่มพูดยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าหลังๆก็รู้สึกว่าเริ่มปรับตัวได้แล้วเริ่มเริ่มเริ่มรู้แล้วว่าจะเข้าหายังไงชวนคุยยังไงได้บ้าง
เออเออ
มีเจอใครแล้วเราแบบประทับใจเป็นพิเศษไหม
เราไปเจอคนไหนที่แบบรู้สึกว่าประทับใจที่สุด
เคซี่ไหมที่แบบหัวใจ
เออ
เออที่แบบคนไหนที่ประทับ
เต้นแรงที่แบบว่า
เจอคนนี้แล้วโอ้โหไม่น่าเจออีกได้เลย
ใจที่สุดเลยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆประทับใจแทบทุกคนเลยนะเพราะว่าเราเห็นติดตามทุกคนอยู่แล้ว ครับแต่ว่าที่ประทับใจมากๆเลยน่าจะเป็นซงคัง
อ๋อ
เขาเขา nice มากๆเลยครับแล้วก็เขาก็มาคุยกับผมเลยแบบเดินเข้ามาหากันเดินเข้ามาทักทายกันก่อนเลยอะไรครับก็ประทับใจครับดีใจ
แต่โครงหน้าเราก็เหมือนเขาเนอะ
เหมือนรอรอเหมือนกัน
โอ้
เออ
เวลายืนถ่ายรูปด้วยกันน่ะ
เราครับอาจจะแบบ
ส่วนสูงอะไรอย่างงี้เออ
คล้ายๆใกล้เคียงครับ
ก็เรียกว่าเป็นหนึ่งคนที่แบบว่าประทับใจ
เออ
ครับใช่ครับ
อ่า
ความเป็นกันเองของเขา
ใช่ความเป็นกันเองของเขา
แล้วในเรื่องสุขภาพก็คือยังแข็งแรงไปได้อยู่
ยังแข็งแรงครับเพราะว่าดื่ม HERSHEYSLetsMove ทุกวัน
เออ
แน่นอนว่าสุขภาพยังโอเค
ค่ะวินลูก เพราะหลายคนมองว่าพอวินป่วยคือวินก็จะป่วยชุดใหญ่แล้วก็คือแบบ
ใช่ครับคือ
admit เลย
<laughs> เหมือนเราใช้มันหนัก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 แล้วเราค่อย admit
ก็ใช้แต้มบุญไปหมดแล้วเหรอ
แต่ว่าแต่ว่าหวังว่าก็ต่อไปก็ดีขึ้นครับเราก็พยายามพักผ่อนให้เพียงพอจริงเพราะบางทีเราแบบอย่างปีก่อนๆเราหักโหมเราทำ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 โดยไม่ได้พักเลยแล้วมันก็จะจนมันร่างกายมันไม่ไหวแล้วมันก็ทีเดียวอะไรเงี้ยเราก็พยายาม balance
อ่าแล้วอย่างนกน้อยนกน้อยคนนี้จะบินไปไหนอีกหลังจากนี้
หลังจากนี้จะมีไปมิลานครับ อุ้ยบอกได้ไหมยังไม่ประกาศ
พูดไปแล้วค่ะวิน
พูดไปแล้ว
ด้วย
พูดไปแล้ว
พี่อีทพี่อีทมองไม่ทันเขาพูดไปแล้ว
ครับผม ก็เป็นแฟชั่นแฟชั่นโชว์ fashion week นะครับเป็นแฟชั่นโชว์ของผู้หญิง
เออเออ
อย่างปีก่อนหน้าเนี้ยเราก็มีโอกาสไปแฟชั่นโชว์ของผู้ชายครับปีนี้เราก็เลยมีโอกาสได้ไปของผู้หญิงบ้าง
จริงๆพอทำงานต่างประเทศมันได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์หรือว่ามันได้กลับมาใช้ในชีวิตกับเรายังไงบ้าง
ก็จริงๆได้เยอะมากเลยนะครับเราได้เห็นวิธีการทำงานของเขาที่หลากหลายรูปแบบด้วยนะครับผมแม้กระทั่งจริงๆคือของที่มีผมมีโอกาสได้ไปถ่ายหนังของตัวของฟิลิปปินส์นะครับที่ถ่ายที่ฮ่องกงก็รู้สึกว่าเฮ้ยการทำงานนั้นเป็นรูปแบบที่เราสามารถนำปรับนำมาปรับใช้ในการทำงานของเราได้เยอะเลย
เอาไปลองข้ามกำแพงค่ะ
อ่าแล้วคือหลายคนหลายคนคือฮาที่ออกมาเข้าแพงเตเน
เออแบบว่าความมาแล้วค่ะ
ครั่บใช่ผมว่าดีใจมากในที่สุดผมก็ทายถูกแล้วนะครับผมว่าเป็นเป็นการคาดเดาคือเรามีการคิดไว้ละหนึ่งสองสามสี่ว่าน่าจะต้อง
ทำการบ้านไปแล้ว
เออ
เป็นใครสักคนนั่นแหละเพราะว่าแบบเราก็ไม่ค่อยได้ทำร่วมงานกับใครเยอะมากขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแพลนไว้แล้วว่าต้องเป็นแบบหนึ่งสองสามสี่แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเราอยู่หน้ากำแพงแล้วเราได้ยินเสียงร้องปุ๊บเราก็ใช่เลยเพราะเรา
ไม่พลิกโผ
ไม่แน่นอนเพราะว่าเราแบบได้ยินเราเพิ่งอัดเพลงของเขาไปเราเพิ่งมีซิงเกิลของเขาไป
เดี๋ยวแล้วจะมีแบบว่าอยากแบบออกด้วยกันแบบจริงจังเลยไหมแบบซิงเกิลด้วยกันไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ถ้ามีโอกาสก็น่าสนใจมากๆเลยครับ
เออ น้องเขาในขนาดแบบน่ารักอะน่ารักไหมแบบว่า
น่ารักมากเลยครับคือพี่เน่ก็จริงๆรู้จักกันมาตั้งแต่สมัยถ่ายคั่นกูแล้วนะครับผมก็ประมาณ
อ๋อเหรอ
สามสี่ ปีแล้วเพราะว่าพี่เน่ก็อยู่ในซีรีส์คั่นกูเหมือนกันครับก็ดีใจมากๆที่มีโอกาสได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง
เห็นความจิ้นไหมว่าแฟนๆจิ้นกับคู่เรามากอะไรแบบเนี้ยคิดไหมว่าไอ้การร้องครั้งนี้มันจะเป็นการจิ้นได้อะไรแบบเนี้ย
ก็ก็ดีใจครับที่ทุกคนชื่นชอบนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าว่าเป็นยังไงแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีโปรเจกต์ในอนาคตที่น่าสนใจน่าติดตามอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะร่วมโปรเจกต์เขาด้วยครับ
ถามเรื่อง แฟนๆเขาอย เห็นผลงานกับพี่ไบร์ทอีกอะไรเงี้ยจะมี
อันนี้คือเราหมด
ครับ
โอกาสไหมเออ
เราครบ fan meet ของเราแล้วใช่ไหมที่ไปกับไบร์ทอะ
ที่ไปกับไบร์ท
ยังไม่ครบครับก็จริงๆว่าเดี๋ยวเรามีไปเอ่อไต้หวันด้วยกัน
เออเหลือที่ประเทศ
อ่า
ครับผมก็เดี๋ยวทุกคนก็รอติดตามแล้วก็มีอีกประเทศหนึ่งก็คือ
เออ
Cambodia
อ่า
ที่ทุกคนจะได้เห็น
ซึ่งก็เป็น fan meet เต็มรูปแบบ
คู่ด้วยกัน ใช่ใช่ครับ fan meet คู่ครับ
อ่าก็เรียกว่าเออ
เออเป็นเป็นไงบ้างหลายคนเรียกร้องว่าอยากเห็นงาน
เออ
คู่ที่เมืองไทยบ้าง
ครับผมก็ก็แล้วแต่โอกาสเหมือนกันว่าโอกาสจะมีให้ได้ทำงานร่วมกันสองคนอีกหรือเปล่าเนี่ยครับแต่ว่าในส่วนตัวก็อยากร่วมงานกับพี่เขาเสมออยู่แล้วครับผม
ก็ชมว่าเราก็ยัง support กันดีอยู่
support กันดีครับ
เออเพราะหลายคนตกใจว่าแม้เอออีกคนเขาจะไม่ได้อยู่ในค่ายหลายคนกลัวรู้สึกว่าอาจจะมาเจอกันไหมหรือว่ามีโอกาสได้เจอกันบ้างไหมหรือว่ายังไงอย่างเงี้ย
อ๋อคือในคือในด้านส่วนตัวเราเราเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมตลอดอยู่แล้วครับผมไม่ว่าเราจะไปนัดกินข้งกินข้าวเจอกันอะไรเงี้ยเราก็คุยกันเฮฮาเหมือนเดิมนะครับแล้วก็อยู่ในอยู่ใน ไอ จี แล้วก็ทัก ดี เอ็ม กันแบบว่า
เออ
reply story กันตลอดอะไรเงี้ยครับผมก็เหมือนเดิมครับความสัมพันธ์เหมือนเดิมแน่นอนครับผม
เรียกว่ามิ
แสดงว่าไบร์ทวินก็ยังพายเรือกันได้ต่อ แต่คนมองว่าเป็น the legend เป็นตำนานหรือเปล่าไม่แต่ตอนนี้พายเรือกันได้อยู่
เออ
ครับผมก็สำหรับผมก็คือยังเป็นพี่น้องที่มีความรู้สึกที่ดีต่อกันอยู่เสมอ
ก็คือมิตรภาพมันก็ยังอยู่ตลอดเนาะ
แต่แอบ
แน่นอนครับ
แอบมีใจหายบ้างไหมครับใจหายนิดนึงไหมแบบเออไม่
อืม เออ ใจหาย
ไม่ถึงคิวแล้ว
ใจหายครับใจหายใจหายครับผมแล้วก็เราก็เคารพในการตัดสินใจของเขาอยู่แล้วครับผมก็ต่อให้เขาจะเลือกในการเดินทางในเส้นทางการทำงานของเขาเป็นรูปแบบไหนก็ตามอะไรเงี้ยยังยังยังไงความเป็นพี่น้องมิตรภาพของเราก็ยังเป็นเหมือนเดิมเสมอไป
อืมเพราะการร่วมงานก็มีได้แม้จะคนละทิศทางกันได้
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ก็แล้วแต่โอกาสเนาะในอนาคต
ใช่ครับ
ได้โอเคครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
พี่